นี่ลำกว่า ชอบนี่มากกว่า คาปูชิโน่ฮะคาปูชิโน่ เออทรานส์ฟอร์เมอร์ นี่นะครับท่านผู้ชมมีโทรศัพท์ไร้สายด้วยนะครับ นี่ โทรศัพท์ไร้สาย นี่นะ <laughs> นี่นะครับ ก็ กดกดนะอยากได้เบอร์ไหนนะครับ กดแล้วยกหูคุยนะ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ย นี่หาดูได้ยากนะครับท่านผู้ชมนี่ ถ้าไม่เก็บไว้นะครับ ถ้าไม่สะสมนะครับก็คงไม่ได้เห็นนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับไซยอนไซห้านะครับ วันนี้ไซยอนไซห้า จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกาแฟนะฮะ กาแฟสวนตาแดงนะฮะที่บ้านแม่สาดนะครับ ดูบรรยากาศนะสุดยอดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาแวะชิมกาแฟกันนะครับท่านผู้ชมเข้าไปด้านในกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับทีนี้เรามาแวะนี่นะฮะ กาแฟสวนตาแดงนะครับ บรรยากาศ เข้าท่านะครับท่านผู้ชม บรรยากาศรอบๆเขานะครับ อยู่ในเขานะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะ ครับ อืม บรรยากาศสุดยอดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปชิมกาแฟกันนะครับ นี่นะฮะ อ้าวไปด้านในกันครับ กาแฟสวนตาแดงก็จะอยู่ที่บ้านแม่สาดนะครับท่านผู้ชม บ้านแม่สาดเมืองล่วงนะครับ เนี่ยเข้าทางบ้านแม่สาดมานะครับ มาทาง มาทาง ที่เราเคยมาทำคลิป ฝายบ้านแม่สาดนะครับท่านผู้ชม นี่นะ บรรยากาศน่า น่ามาท่องเที่ยวมากนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ
ใช้พลังแสงอาทิตย์หมดไหนมาผมใช้ไฟฟ้า
อ๋อครับ
แอร์ผมก็ใช้พลังแสงอาทิตย์หมดอ่ะ
ครับ
บนก็เหมือนกันนะใช้ไฟฟ้านะ ผมมีตู้แสงโซลาร์เซลล์นี่โซลาร์เซลล์
อ๋อ นี่นี่ใช่โซลาร์เซลล์เนาะครับเนาะ
เออโซลาร์เซลล์หมดอ่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกาแฟนะท่านผู้ชม
ไหน
<laughs>
มูลเมื่อละฮัน
โอ้บรรยากาศน่านั่งทานกาแฟมากนะครับท่านผู้ชม
ก็นั่งในห้านสองคน
ครับ เรามาชมทางนี้กันนะครับ จุดนี้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ข้างในนี้ ไฟฟ้ายังเข้ามาไม่ถึงนะท่านผู้ชมใช้โซลาร์เซลล์นะครับ ผลิต ไฟฟ้านะฮะ ส่วนมากก็จะมีนักท่องเที่ยวเป็น นักท่องเที่ยวต่างชาตินะฮะ ก็มาแวะชิมกาแฟกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาแวะชิมกาแฟกันนะครับ Hello.
Hello.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Where you go?
Uh, now we go Singha Park. Uh, we come from
Oh, okay. Okay. Come from.
from the jungle.
Okay.
Okay. See you.
Yeah. ครับเดี๋ยวเราไปชิมกาแฟด้านในเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนี้ฮะ อืม ข้างในนะครับ โอ้ ข้างใน เย็นฉ่ำเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ น่าน่าทานมากนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูกาแฟนะท่านผู้ชม <laughs> สวัสดีครับ วันนี้มาชิมกาแฟฮะ กาแฟ สวนตาแดงนะครับท่านผู้ชม มีอะไรบ้างนะครับ อืม กาแฟสวนตาแดงมีกาแฟ ลาเต้ ชาเขียว โกโก้ โอวัลติน เนสกาแฟนะฮะ มีคาปูชิโน่นะครับ น้ำผลไม้โซดา เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ แล้วก็นมสดน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศสุดยอดนะ เดี๋ยวเราจะชิมกาแฟกันนะครับ ถ้าไหนมีโอกาสลองมาแวะชิมนะ เข้ามาเที่ยวที่บ้านแม่สาดนะครับ นั่งตรงไหนดี
มีเยอะเลยเพราะว่า
อืม
บอกไป
ชอบเหมือนเราเลย <laughs> เอ่อครับร้านร้านกาแฟนี่เปิดช่วงไหนถึงช่วงไหนครับฮะ
โอ้ เปิดตั้งแต่
ก็
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงแรงเจ้า
เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงแรงแล้วครับอืม
แต่ว่าหลังจากห้าโมงไปก็ใครจะมีแบบว่าเหมือนกับเออมานั่งกินนั่งดื่มตอนแรงได้นะเจ้า
ท่านเนี่ย อ๋อมีมีเครื่องดื่มมีเนาะ
มีมีซื้อเข้ามาได้เจ้า
อ๋อครับครับแต่บรรยากาศ
ซื้อเข้ามามานั่งดื่มนั่งกินของเขาได้
อ่า ส่วนกาแฟนี่ถึงห้าโมงแรงนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ เดี๋ยวรอรอรอกาแฟนะฮะ
รอกำเจ้า
รอสักครู่นะฮะ ก็ช่วงเย็นๆก็ยังมีอยู่นะฮะมีบรรยากาศมานั่งดื่มนะฮะ หาซื้ออะไรมามานั่งดื่มเอาบรรยากาศได้นะครับ
มานั่งดื่มนั่งดูได้
ส่วนมากก็จะมี ต่างชาติเยอะเลยครับนักท่องเที่ยว
เจ้ามีมีต่างชาติก็มีเข้ามาเจ้า
อ๋อ อ๋อครับ
มาละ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 
จะได้จะได้ผมมีโควิดเนาะ
เจ้า แต่ถ้ามาตะวันนี่คือจะคนเยอะมากมีที่นั่งเลยนะ
อ๋อครับ
ตะวันนี่คนเยอะจนถึงสองทุ่ม
สมัยวันหยุดคนหนักเลยฮะ
เจ้าวันหยุดคนหน้าเพราะว่าเขาจะมีวันหยุดเราจะมีส้มตำไก่ย่าง มีกับแกล้มขายตัวนะเจ้าถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
เขามีนะเจ้า
ครับ
มันจะมีขายเลย
อืม ช่วงช่วงวันหยุดนะท่านผู้ชมก็จะมี ก็จะมีประเภทอาหารนะฮะอาหารไก่ย่างส้มตำอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มนะฮะ เดี๋ยวรอรอรอกาแฟสักครู่นะครับ
เราก็
นี่นักท่องเที่ยวก็กำลังจะกลับกันนะครับ
อ๋ออยาก
นี่หาดูได้ยากนะครับท่านผู้ชมนี่ ถ้าไม่เก็บไว้นะครับ ถ้าไม่สะสมนะครับก็คงไม่ได้เห็นนะฮะเด็กๆคงไม่ได้เห็นนะคนด้านข้างหลังนะท่านผู้ชม นี่นะครับนี่ของจริงอ่ะ เออกล่องของจริงนะนี่ ปอวุ้นจิ้นนะครับ หลายท่านคงได้เคยใช้นะครับแฟบนะฮะ นี่คิดว่าหลายท่านคงได้เคยทานนะเนี่ย เวลาไม่สบายนะครับ
อันนี้ลาเต้เหรอเจ้า
ครับ ลาเต้ลาเต้ ไม่ลองไม่เคย อืม อืมอันนี้โกโก้ ลาเต้ได้นะครับผมชอบลาเต้นะท่านผู้ชม ได้มาละ ครับท่านผู้ชมนี่ลาเต้นะ
จิ้ม
เราจะชิมลาเต้ นี่นะครับชิมนะฮะชิม อืม โอเคฮะ
อ่ะ จิ้มอ่ะ
นี่ยัง
อันนี้อันนี้คาปูชิโน่
นี่คาปูชิโน่อ่ะ
จ้ะ
นี่ชิมคาปูชิโน่นะท่านผู้ชม นี่ลำกว่า
อืม เอาเลย
ชอบนี่มากกว่า <laughs> คาปูชิโน่ฮะคาปูชิโน่
มีการเปลี่ยนแปลง
โอเคนะครับ ก็สถานที่ดื่มกาแฟนะฮะเราจะไปนั่งด้านนอกก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ด้านในนี่เป็นห้องแอร์นะท่านผู้ชม
ห้องแอร์พลังงานแสงอาทิตย์
ติดแอร์นะ ใช้พลังงาน แสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะฮะ
โซลาร์เซลล์อะ
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เพราะข้างในนี้เป็นเข้ามาข้างในเขาเลยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับแถวนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับท่านผู้ชม อืมอะไรฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปกันด้านนอกนะฮะวิวด้านนอกนะฮะ
ประมาณนี้คนเยอะมากเลยเจ้ารถมีที่จอดเลยมานะ
อืม อืม
เจ้ารถมีที่จอดเลยคนเต็มหมดเลย
ครับอืม
กาแฟคนเขาก็มาเล่นน้ำเล่นไหนกันเนี่ยวันนี้นะเจ้า
โอ้เสียนะถ้าถ้าวันนี้ ถ้าวันนี้ผมมีผมมีฝนนะคนได้เยอะอยู่เนาะ
เจ้า
จะมาวันเสาร์อาทิตย์แหละ
เสาร์อาทิตย์
สองวันห้อนเนาะ
เจ้า
นี่เจ้าของร้านนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
นะครับ
เพิ่งเปิดร้านได้ร้านได้ยังไม่ถึงเดือนค่ะวันที่สี่ถึงเดือน
ก็ อ่า อ๋อยังไม่ถึงเดือน
เจ้า กำลังเปิด
พูดได้ครับพูดได้โปรโมทได้เลยครับ
ยังไงก็ขอฝาก กาแฟสวนตะแดงด้วยละกันนะคะมือใหม่ค่ะมาลองมาชิมดูแล้วก็ติชมได้เพื่อการปรับปรุงของทางร้านนะคะ
ครับผม เนี่ยเจ้าของร้านนะครับเนี่ยช่วยมาอุดหนุนนะครับท่านผู้ชม ลองมาลองมาดูบรรยากาศนะสุดยอดครับบรรยากาศข้างในฮะแล้วข้างในก็จะมีฝายนะฝาย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของบ้านแม่สาดขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็ ช่วงโควิดก็ ก็ไม่ได้เปิดนะไม่ได้เปิดถ้าท่านไหนก็มาเที่ยวก็ มาได้อยู่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมมีโทรศัพท์ไร้สายด้วยนะครับ นี่ โทรศัพท์ไร้สาย นี่นะ <laughs> นี่นะครับ ก็ กดกดนะอยากได้เบอร์ไหนนะครับ กดแล้วยกหูคุยนะ ฮัลโหลฮัลโหล
วันนี้เอาหยัง
<laughs> โอ้ย
ตรงที่เย็นที่สุดตรงนี้เลยตรงที่น้ำไหล เย็นที่สุดก็เล่นตรงนั้นแหละ มันเย็นที่สุดก็เล่นตรงนั้นแหละ นี่ใครลงมาเล่นน้ำด้วยเลยอ่ะ หนาวยัง
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปขึ้นบังคับ <laughs> หุ่นยนต์นะ ขึ้นนี่เหรอ
แม่น
โอ้ ขึ้นได้นะครับ โอ้ เออทรานส์ฟอร์เมอร์ ละลงละ นี่นี่คือจุด ถ่ายรูปนะฮะ บันทึกภาพอีกหนึ่งจุดนะท่านผู้ชม หุ่นยนต์ทรานส์ฟอร์เมอร์นะท่านผู้ชม ก็ทำได้เหมือนมากนะ ทำได้เหมือนเหมือนกันนะครับ อืมนี่ก็ใช้เศษเหล็กทำนะครับท่านผู้ชม เศษเหล็กทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ออกมาดูดีนะครับท่านผู้ชม เศษเหล็ก เป็นจำพวก อะไหล่รถนะฮะ เป็นเฟืองเป็น นี่นะ ส่วนมากจะเป็นเฟืองนะเฟือง เครื่องยนต์นะท่านผู้ชม นี่นะเป็นโช้คมั่งนะครับก็ผสมผสานกันนะครับก็ กลายกลายเป็นหุ่นยนต์นะ ครับสำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็ใช้ ใช้เหล็กน่าจะเป็นเหล็ก เหล็กแผ่นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ เอามาเชื่อมนะครับเชื่อมทีละนิดละนิดนะก็ออกมาสวยงามนะสุดยอดนะครับ นี่นะเป็น ไม่เป็นเหล็กแผ่นนะเอาตัดนะครับ ออกมาก็สวยงามนะ ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านไหนมีโอกาสก็ลองมาแวะ เที่ยวชมกันดูนะครับ กาแฟสวนตาแดงนะครับ ที่บ้านแม่สาดเมืองหลวงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับด้านในก็จะเป็น เป็นฝายเอ่อเป็นฝายชะลอน้ำบ้านแม่สาดนะที่เราเคยมาถ่ายเอ่อทำ คลิปนะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะ ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ